วัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับผม ปั่นจักรยานพี่น้อง ออกกำลังกายครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้านี่ครับ เพิ่นมาตัดหญ้า นี่ตัดหญ้าให้งัวให้ควาย นี่ครับบรรยากาศ ยามเช้าๆ ตาหอยมาตัดข้าวบ่
มา
เออ
ไปไหน
ออกกำลังกาย อ่ะ คนหล่อไปไหนอะ <laughs> คนหล่อไปโรงเรียน นี่จะเป็นหมู่บ้านสะเดาะครับผม หมู่บ้านสะเดาะ ตำบลชลสาม อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ เข้าไปในหมู่บ้าน พาพี่น้องไปบ้านตาด อาจจะพยายามรอบบ่ ฮอดบ้านตาดแล้วพี่น้อง ตาดเฮ็ดลอบเรียบร้อย อันนี้เฮ็ดเบ็ด ใช่ไหม เราเบ็ดใช่ไหม
เออ
ทำเบ็ดใช่ไหมนี่
เออ เบ็ด
อะไรเฮ็ดเบ็ด ฤดูกาลใส่เบ็ด ตาดเขาเบ็ด เฮ็ดเบ็ด นี่ไม้ไผ่เฮ็ดเบ็ด อันนี้ลอบแล้วแล้วนี่ สองอันแล้วนี่ ผู้ใดต้องการลอบก็ สั่งไว้ได้เลยครับนี่งามๆเลยนี่
ยาวด้วย
อ๋อเหลือแต่งามันยังไม่ทำงามันใช่ไหม
เหลือแต่งาข้างหน้าไม่ยากหรอกงาข้างหน้าเราไว้แล้ว
เหลือแต่งาเหลือแต่งา
เขารีบ
เห็ดแต่สองอันแล้วเหลือแต่งามัน
ไปแม่เอาก็ไปกินข้าวมันก็บ่ได้แก้แล้วเนาะมันก็ได้
เออแม่นเลยเนาะเจ้าสิเฮ็ดจังได๋ซั่นเมื่อกี้เจ้าใส่ข่อยไปซื้อแล้วเด้ข่อยบ่ได้ไป
อันนี้ก็รอบอันนึง สองอันแล้วนะ
อืม
ยังไม่ได้ไปดูป่าป่ะหรือไม่ไปดูฝนไม่ตก
อืมไม่ถูก
อันนี้ขั้นเบ็ด <coughs> ขั้นเบ็ดที่เราเห็ดพี่น้อง โอ้อันนี้ขั้นยาวดี
สวย
ฮะ
ไม่ไปไม่
ไม่ตรงบ่ก็ดัดเอา
เออให้เขาดัดเอาเองเนี่ย
อืม
เขา
บ่ได้มาหาเราโดนพี่น้องไป ธุระยากเลยบ่ค่อยได้มา
เอาอันละ3 บาทนะใส่เชือกเอง
บ่
ไม้ไผ่เขา
ไม้ไผ่เขาใช่ไหม
อืม
เราก็ไล่เราให้เขาไป
เราให้เขาแค่นั้นเอง
ไม้ไผ่ลายอยู่หุ่นทั้งหมด
เขาเอาแค่60เนี่ย60ก็ไม่ยากหรอกมันเดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อ60คันนะมีคนสั่งตลอดบ่
หืม
มีคนสั่งเบ็ดตลอดบ่
นี่ตลอดเลย
มีรอบ เบ็ดแล้วแล้ว
เขาใส่หมากเองอะไรเองเชือกของเขา
บ่ ฝนไม่ตกเนาะมันเลยไม่ค่อยมี
ถ้าเรา
ปลาเท่าไหร่ นี่ไม้ไผ่เราได้ไม้ไผ่มาแล้วผมเห็นเบ็ด
นู่นไม่ไปเอาไว้แล้ว
เอานู่นนะ ข้างในนู่นนะ
ไอ้นู่นของตาต่างหากนะ ไม่ไปงาม
อันนู้นเก็บไว้ใช่ไหมของเจ้าของใช่ไหม
เนี่ยพวก ไม้ไผ่งามๆนี่
มา เอาฝั่งนู้นนะ
ทำเบ็ด
เดี๋ยวค่อยทำไว้เดี๋ยวผมมาแบ่งเอา ให้มันมีน้ำก่อนไม่มีน้ำ
ใส่หมากเองก็
มันไม่มีน้ำ
เออใส่หมากเองเชือกเองอะไรเองทั้งหมดก็ เอาอันละ4 บาท
อืม
แค่นั้นเอง
อืมไม่แพงหรอก
อืม ไอ้นั่นก็
ผู้ใดอยากได้เบ็ดก็มาเลือกส้มเบิ่งครับ
เอาไปชุดหนึ่งละ บ้านจีแจก
บ่
เอ้ย บ้านโน้นมาเออจีแจก
อืมเข้าไปชุดหนึ่งแล้ว รอบเป็นคนเอาอีกอย่างหนึ่งนี่สองอันนี่
ยัง
ยังใช่ไหมนี่ครับรอบยังสองอันพี่น้องผู้ใดสนใจนะ
รอบยังทำไม่เสร็จ
ตาดแล้วเห็ดว่านแล้วก็เหลือแต่ใส่ง่าครับเรางามพี่น้องนี่เบิ่งอีก งามครับฝีมือ นี่ เหลือแต่ใส่ง่าพี่น้องนี่ ง่าหม่องนี้เด้อ
ใส่แต่ง่าหน้า
ใส่แต่ง่าหน้าก็เสร็จแล้วแกบอก
ง่าหลังไม่
โอ้ นี่ไม้ไผ่แก่ดี งามดี
ข้างหลังนี่ไม่ยาก เราไว้แล้ว เราไว้หมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเบิ่ง ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะโพสต์ดูว่าเผื่อมีคนเขาสนใจ
เขาเบ็ดเนี่ยเขาอยากได้เยอะ
บอกทำให้เขาไม่ทันนะ เบ็ดนะ
เบ็ดทำไม่ทัน โอ้ย ถ้าไม่เป็นไข้ก็เราเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะเอาไอ้สั้นชุดนู้นหน่อยชุดหนึ่ง ชุดยาวนี่ชุดหนึ่ง
ครับ ครับผม
แต่เขาใส่นั่นเองก็เอาอันละ 3 บาท เขาใส่หมากเอง เชือกเอง โอ้ เชือกบ้านนี่ก็แพงว่ะ
อ๋อ เขาก็ขึ้นตอนฤดูการใส่เบ็ดนี่เลยเนาะ เชือก
โอ้ย ขนาดกาแฟนะ แต่ก่อน ซื้อ 20 บาทได้ห้าซอง ทุกวันนี้ได้สี่ซอง
เดี๋ยวผมซื้อนั่นมาฝาก ซื้อเชือกมาให้ เชือกขาวๆ นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ มาชมตาเฮ็ดลอบ ผู้ใดสนใจลอบก็มาเอา